สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เคยูเอ็ม รถบรรทุกมือสองครับ วันนี้เราก็มีรถเข้าใหม่มาแนะนำกันอีกแล้วเนาะก็เป็นรถคันนี้เลยเจ้า Hino คันนี้เลยนี่หัวลายๆแบบนี้เลยถูกใจลูกค้าไหมครับนี่รถเข้าใหม่วันนี้เนาะ ก็คันนี้จะเป็น HINO สองร้อยสิบสอง แรงนะครับ ปี สี่เก้าอ่าประมาณนี้เลย ก็เดี๋ยวเรา ชมรอบหน้ากันก่อนนะครับ ข้างหน้าก็จะลายๆแบบนี้เลย ก็จะลวดลายแพรวๆเลยเนาะสำหรับคนที่ชอบอะไรลายๆเนาะ ก็จะประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูภายในนะครับว่าเป็นยังไง โอเค โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันภายในรถแล้วเนาะก็ในรถก็จะประมาณนี้เลยคอนโซลก็จะเป็นลายไม้เลยครับ ก็จะให้มาเป็นลายไม้เลยเนาะคอนโซลประมาณนี้เครื่องลงเครื่องเล่นยังอยู่ครบแอร์เออก็เย็นปกติเนาะนี่ยังมีลมออกอยู่เลย ก็จะประมาณนี้เกียร์ก็เป็นเกียร์ธรรมดาเดินหน้าหก speed นะครับผม ก็ก้านก็จะยาวๆประมาณนี้เลยเบรกมือก็เป็นเบรกมือแบบสลิงเนาะ ก็เบาะข้างหลังก็กว้างครับ อ่ากินอยู่นอนบนรถได้เลยถ้าสำหรับคนที่ใช้แบบ ส่งของเดินทางไกลเนาะก็สบายแน่นอนครับคันนี้ก็จะประมาณนี้ อ่าหัวกงหัวเก๋งไฟเฟยยังอยู่ดีนะครับสภาพยังใช้งานได้ทุกจุดเหมือนเดิมเลย เกียร์เกอร์ก็สามารถใช้ได้นะครับนี่เปิดได้ ปกติ อ่าประมาณนี้ หน้าไมล์ครับเดี๋ยวผมถ่ายหน้าไมล์ให้ดู หน้าไมล์คันนี้ก็จะอยู่ที่หกแสนสองนะครับ ประมาณนี้เนาะ หกแสนสองกิโลเมตรสำหรับรถปีสี่เก้า ครับผมภายในรถก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราลงไปดูรอบๆรถกันว่าสภาพจะสวยเหมือนในรถหรือเปล่าเนาะโอเคโอเคครับก็เรามาต่อกันที่รอบข้างเลยเนาะยางหน้าก็จะเป็น Bridgestone ครับ รัดด้วยยาง Bridgestone เลยร่องลึกๆใช้งานได้อีกนานเลยครับผมประมาณนี้สำหรับยางล้อหน้า ไล่กันต่อเลยครับ ต่อมาที่ตู้ครับสภาพตู้ภายนอกสีสวยเลยครับ clean clean เลยสีขาว clean clean เลยยางรอบตู้ยังแบบแน่นๆอยู่เลยครับผมยังไม่มีผุยังไม่มีขาดเลยเนาะ ก็ใช้งานได้อีกนานเลยปลายท่อคันนี้ก็ต่อออกมาแล้วครับ ปลายท่อสแตนเลสเนาะประมาณนี้สำหรับคนที่ชอบอะไรอะไรสแตนเลสก็จะประมาณนี้เลย ตู้นี่คือสวยเลยนะครับสีตู้คันนี้สวยมากยางยังดีอยู่เลย ยางหลังก็เป็น Bridgestone ครับ อ่า Bridgestone ประมาณนี้ร่องลึกๆไม่แพ้ยางหน้าเลยเนาะ ประมาณนี้เลย สีตู้สวยๆถูกใจลูกค้าแน่นอนครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคภายในตู้กัน โอเคครับนี่ก็คือสภาพภายในตู้เนาะก็ถือว่าตามการใช้งานเลยสภาพนี้ ก็ไม่แย่นะครับผมก็สามารถรับไปใช้งานต่อได้เลย ใครถูกใจซื้อไปใช้งานต่อได้เลยเนาะสเปคตู้คันนี้จะเป็น ยาวเจ็ดเมตรห้านะครับกว้างสองเมตรสี่แล้วก็สูงสองเมตรห้าครับผมคร่าวๆประมาณนี้สเปคตู้ โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับสเปคตู้ก็เดี๋ยวเราไปดูรอบรถฝั่งนี้กัน ฝั่งนี้ก็นี่นะครับ ไม่แพ้ฝั่งนู้นเลย ยางยังแน่นๆ ไม่มีบุบไม่มีขาดนะครับ ยางขอบตู้เนาะ ก็จะประมาณนี้ สีสวยๆเลย สำหรับคันนี้ ใครถูกใจก็ สามารถมาดูรถได้นะครับที่เต็นท์นะครับ เต็นท์เราอยู่ที่เส้นเลี่ยงเมืองบายพาสชลบุรีเนาะ โอเคก็จะประมาณนี้ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกระทืบไลค์ให้เราหน่อย เราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอแบบนี้ออกมาเนาะ โอเค เราไปฟังราคากันเลยดีกว่า โอเคครับ ก็จบไปแล้วเนาะสำหรับ สิบล้อตู้สิบบาน HINO คันนี้เนาะ คันนี้เป็น HINO นะครับ HINO สองร้อยสิบสอง แรง ปี สี่เก้า สำหรับใครที่ไม่ได้ดูต้นคลิปเนาะ ก็ สองร้อยสิบสอง แรงปี สี่เก้า ถ้าใครชอบถูกใจก็สามารถทักเข้ามาได้เลยที่ Facebook Fanpage แล้วก็ ไลน์ แอดของบริษัทนะครับ แอส ไอ เค ยู เอ็ม Corporation แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เจ็ด สาม เก้า เจ็ด เก้า สาม นะครับผม ก็จะประมาณนี้ ส่วนราคาของคันนี้ก็จะอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่น บาทครับผม ฟังไม่ผิด เก้าแสนห้าหมื่น บาท ปี สี่เก้า ก็ถ้าใครสนใจนะครับ ถูกใจทักเข้ามาได้เลย โทรมาได้เลย เรายินดีตอบทุกคำถามนะครับ รับสายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแน่นอน โอเค ก็จะประมาณนี้สำหรับรถเข้าใหม่เนาะ ก็ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Wow.